ไปละ เราเฮ็ดสนูใหม่นะครับ เนี่ย เฮ็ดสนูใส่ใหม่ นี่ อันนี้สนูติดเอากาวหยอดติดตายไปกับว่าวเลยนะครับ กันล้น มาลองมือทำเห็ดใหม่ๆเลย สมมติว่าถือล่มสีดังแห้งบ่ บ่อุ้ยดังคัก พี่น้องมั้ง สมมติว่าถือล่มเลย ดันล่มเนาะนี่ จุฬาน้อย35เซนครับดันล่มดันล่มสนูไหม ปืดดังแห้งครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาล่องว่าวจุฬาน้อย35เซนครับเฮ็ดสนูใส่ไม้พี่น้องครับ มาลองว่าสิลั่นดีก็มื้อนั้นวะนะครับ มื้อนั้นบ่ค่อยลั่นปานใด มาชมกันครับมื้อนี้มาบ้านถนนงามครับบ้านแม่เฒ่านะครับผม นี่เล่นอยู่หลังบ้านหมองเก่านะครับเนี่ยข้างวัด โอเคครับพี่น้องไปเบิ่งกันครับดึงใส่ต้นไม้ไว้ครับดึงไปเลยผู้เดียว ไปละ เล่นคนเดียวเลยครับนี่ ไปละ โอ้ลั่นละ โอ้ยลมบดทรง เอาไปละ ไปละ ไปละ โอ้ไปละครับ นี่ <laughs> โอ้ขึ้นดีนะไปละครับไปละ ลมมาพอดี ลั่นลั่นครับ โอ้ยลั่นดีครับ เดี๋ยวก็ญาติย้อนเสือกกันพี่น้อง โอ้โหสนูอันใหม่ครับดังดีมาก ฮะสนูแมงวี ได้การ ใส่กับจุฬาน้อย35เซนครับ โอ้แห้งครับปื๊ด ขึ้นดีครับ เล่นโย ถนนงามครับอำเภอโนนศิลา บ้านแม่เฒ่า เล่นอยู่หลังบ้านเหมือนเดิม วด จุฬาหน่อยสนูแมงวีครับสนูอันใหม่ ลั่นเป็นลั่น ลั่นเป็นลั่นครับ จุฬาน้อย35เซน โอ้โหสนุลั่นขนาด สนูแมงวีทำงานครับนี่ดังแห้งครับ โอ้ย ว่าวจุฬาน้อย35เซนครับขึ้นสั้นครับ ร่มดีครับหลังบ้านครับมื้อนี้ หลังบ้านที่บ้านถนนงามครับ อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น ปื๊ดขึ้นสั้นแฮะ สนุกกันลั่นดีครับแฮวอย่าง ได้การนี่เลีย <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้องร่มมืดแล้วครับแดดครับ โอเคครับคลิปเดียด มาปล่อยวาวจุฬาน้อย35เซนครับ ขึ้นดีครับพี่น้องสนุกกับดังดี สนุกแมงวีครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ